สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้ำจะมาขายขนมฟักทองขนมกล้วยแล้วก็ น้ำมูจะมาช่วยแม่ขายขนม แล้วก็ขายไอ25 บาทนะคะ นี่นะคะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องปลื้มเขาจะมาช่วยคุณแม่ขายขนมนะคะ ตั้งโต๊ะขายกันอยู่หน้าบ้านเลย ขนมกล้วยกับขนมฟักทองนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ
ขนมค่ะขนมค่ะกล่องละ25 บาทค่ะขนมค่ะขนม ขนมค่ะขนม ขนมค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เพนขอตัวให้น้องปลื้มเขาขายขนมก่อนนะคะ
นี่นะคะเมื่อขายขนมหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ค่ะอย่าลืมนะคะ วันนี้น้องปลื้มขายขนมหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าพรุ่งนี้น้องปลื้มจะขายขนมอะไรต่ออีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่เพนกับน้องปลื้มขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ฝากช่องน้องปลื้มด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มุ้ยด้วยนะคะช่องปุ้มสมัยอย่าลืมกดกระดิ่งกดจีด้วยนะคะบ๊ายบาย